ดูข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า มี อันนี้ผมตั้งใจเลือกที่เป็นของแข็งมาจะได้รู้ว่าเอา CP มาช่วยคิดยังไงนะครับ บอกว่ามี steel ก็คือเหล็กนะมีเหล็กที่รูปร่างเป็นบล็อกนะครับอยู่สองก้อนนะครับ ก้อนละ5กิโลนะครับ ก้อนหนึ่งมีอุณหภูมิ250องศาเซลเซียสอีกก้อนหนึ่ง25องศาเซลเซียส มันมาแตะกัน come in thermal contact ก็คือแตะกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ ให้หาอุณหภูมิสุดท้าย แล้วก็ให้หาการเปลี่ยนแปลง entropy ของเหล็กนะครับ อันนี้ <coughs> มันก็ไม่ชัดเจนว่าจะให้ดูเหล็กก้อนไหนนะ เดี๋ยวดูแบบรวมๆแล้วกันนะ นึกถึงหน้าตาออกไหม อย่างนี้เด็กๆเคยเรียนไหม เอาน้ำอุณหภูมินี้มาผสมกับน้ำอุณหภูมินี้อุณหภูมิสุดท้ายเป็นเท่าไหร่เคยเรียนไหม ทำไมไม่เคยเรียนวะอันนี้คือโจทย์ basic ตอนที่คุณเริ่มเรียนพวกการแก้สมการเลย ในคณิตศาสตร์ ไม่เคยเรียนหรอ น้ำอุณหภูมิหนึ่งผสมกับน้ำอีกอุณหภูมิหนึ่งอุณหภูมิสุดท้ายเป็นเท่าไหร่อันนี้คือ ให้คุณฝึกตั้งสมการเลยว่า x ลบเท่านี้ x ลบเท่านี้จับเท่ากันแล้วกลายเป็นเท่าไหร่ คุณเรียนสมการมาด้วยเรื่องอะไรวะเนี่ย การฝึกตั้งสมการเนี่ยอันนี้เป็นโจทย์หนึ่งที่เขาจะให้คุณหัดฝึกตั้งสมการเลย ไม่รู้เรื่องช่างหัวมัน มาดูอันนี้ก็แล้วกัน สถานการณ์มันจะเป็นยังไงครับสถานการณ์จะเป็นยังไง สมมุติมีเหล็กอยู่สองก้อนใช่ไหม เอาหน้าตาเหมือนกันทุกประการเลยแล้วกันนะ มีเหล็กสองก้อน นะครับตอนสุดท้ายเป็นไงนะ ตอนสุดท้ายเป็นไง ตอนแรกมันอยู่แยกกันใช่ป่ะตอนสุดท้ายมันอยู่ติดกันใช่ป่ะ โอเคไหมลองดูนะผมก็ทำเหมือนเดิมนะผมก็ไล่ข้อมูลนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ก้อนแรก เท่าไหร่นะ ไม่ใช่25องศาสิ250แล้วก็ก้อนที่สองนี่มัน25ใช่ไหม โอเคไหม เรามองทั้งหมดเป็นระบบเลยแล้วกันนะ ผมมอง ทั้งสองก้อนรวมกันเป็นระบบเดียวเลยแล้วกันนะ จริงข้อนี้มันคิดได้สองแบบแหละมองทีละก้อนก็ได้ แต่ว่าเอามองก้อนเดียวกันแล้วกัน ตอนจบเป็นไงครับ ตอนจบทั้งคู่จะมีอุณหภูมิเท่ากันที่ค่าหนึ่งแหละคือ T2 อ่ะคือเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะครับ บอกอะไรอีกเนาะมวล เดี๋ยวผมตั้งชื่อเรียกมันหน่อยแล้วกันนะ ชิ้นนี้เป็นชิ้น A นะครับซ้ายมือเป็นชิ้น A ก็แล้วกันนะชิ้นขวาเป็นชิ้น B อย่างนี้นะ แล้วก็ ข้อมูลโจทย์ให้มาว่าไงมั่ง M ของชิ้น A กับ M ของชิ้น B มันคือเหมือนกันใช่ไหม5 กิโลกรัมนะครับ T1 ของชิ้น A ก็คือ250นะครับ T1 ของชิ้น B ก็คือ25นะครับ แล้วก็ ตอนจบเป็นยังไงเอ่ยตอนจบมวลรวมก็เป็น10 กิโลกรัมใช่ป่ะ แต่ T2 เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับอันนี้ T2 ก็คือที่เขาถามนะครับ แล้วก็ให้หา change in entropy นะครับ อันนี้ผมก็จะเขียนอยู่ตรงนี้นะ entropy change มันคือ ผลต่างระหว่าง1กับ2ใช่ป่ะ ถูกไหม ผมก็เลยมาเขียนตรงระหว่างกระบวนการก็แล้วกันนะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ S2 ลบ S1 นะเท่ากับเท่าไหร่ใช่ป่ะ ใช่ไหม หมดไหมเนี่ยข้อมูลที่โจทย์ให้มา หมดนะ อ่ะ ถัดไปเราไล่อะไรนะครับ เราไล่สมมติฐานใช่ไหม เราไล่สมมติฐานนะครับ ข้อนี้เป็นระบบปิดหรือระบบเปิดครับ เป็นระบบปิดเนาะ steady state หรือ transient ครับ ดูยังไงครับ steady state หรือ transient นี่ดูยังไงครับ เมื่อเวลาเปลี่ยน สภาวะเปลี่ยนหรือไม่ใช่ไหม อันนี้สภาวะเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนไหม เนาะทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนดิ ก็ตั้งต้นมีอุณหภูมิ250กับ25ตอนจบเป็นอีกอุณหภูมิหนึ่งอ่ะเปลี่ยนไหมอ่ะ ขอไปถอนได้ที่ภาควิชานะครับ มึงยังแยก steady state transient ไม่เป็นเลย ถอนไหม มุกนี้ฝืดใช่ไหมมันเป็นมุกเหยียด เป็นมุกเหยียดใช่ไหม อาจารย์แม่งโรคจิตใช่ไหมชอบเหยียดนักเรียนอะไรแบบนี้นะ ตั้งสมมติฐานอะไรอีกดีเนาะ เอาที่แบบนั่นก่อนแล้วกันนะอ่ะละเรื่อง ความแตกต่างพลังงานจลน์พลังงานศักย์ก่อนนะ ขี้เกียจดู อันหนึ่งที่คุณตั้งได้คือสิ่งนี้นะครับ แล้วต้องตั้งด้วยไม่งั้นคิดไม่ออก คำว่า Q เป็นศูนย์นี่มันแปลว่าอะไรครับ คือจริงๆเวลาคุณเอาวัตถุสองอันนี้มาแตะกันนะความร้อนมันถ่ายเทแน่ๆใช่ไหม ความร้อนมาถ่ายเทจากชิ้น A ไปหาชิ้น B ใช่ป่ะ นึกออกไหม แต่ไอ้ Q ที่ว่าเป็นศูนย์นี่มันคือ Q ตัวไหน เห็นขอบเขตของระบบไหม เราเรียนมานิยามของ Q คืออะไรนะ พลังงานความร้อนที่ถ่ายเทระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมบทที่4บอกว่า Q กับ W เนี่ยมันคือพลังงานที่ถ่ายเทระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม เพราะฉะนั้น Q ที่มันถ่ายเทอยู่ภายในระบบเนี่ย ไม่เห็นนะเรามองไม่เห็นนะ ถูกไหมไอ้ Q ที่บอกเมื่อกี้ก็คือเฮ้ยความร้อนที่มันถ่ายเทระหว่างเหล็กสองชิ้นเนี้ย มันไม่ได้รั่วออกสู่สิ่งแวดล้อมนะ โอเคไหมไอ Q ที่บอกเป็นศูนย์ก็คือความร้อนมันถ่ายเทกันอยู่แค่คู่นี้แหละมันไม่สูญเสียสู่สิ่งแวดล้อม โอเคไหมอ่ะเขียนไว้กันลืมนะครับก็คือ สมมุติ ให้ไม่มี ความร้อน สูญเสีย สู่ สิ่งแวดล้อมนะครับ อ่ะ ละอะไรได้อีกตัวนี้ละได้ไหม ได้ไหม งานเราให้ไล่3ตัวมีอะไรบ้างนะครับ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรมีไหม เหล็กมันขยายตัวหดตัวไหม เอาจริงๆมันมีใช่ไหมแต่ว่ามันน้อยมากใช่ไหมเราก็ขี้เกียจคิดไว้ตัดทิ้ง งานยกงานหมุนนะครับงานเชิงกลมีไหม ไม่มีงานไฟฟ้ามีไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดได้ใช่ไหม น่าจะหมดนะที่ว่าตัดเนี่ยน่าจะหมดแล้ว แล้วก็เหลือสมการใช่ไหม ขึ้นหน้าใหม่ดีกว่า สมการที่ใช้มีอะไรบ้างครับ สมการที่ใช้มันก็จะมีสมดุลพลังงานใช่ป่ะ สมดุลพลังงานของระบบปิดที่เป็น transient หน้าตาเป็นไงครับ Q ลบ W ใช่ไหมเท่ากับ delta U ใช่ป่ะ แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งตัดอะไรไปนะ ตัดนี่ตัดนี่เอาแปลว่าอะไรอ่ะก็แปลว่า delta U เท่ากับ0ไง โอเคไหมครับ ทีนี้ delta U เท่ากับ0แล้ว U เราเป็นยังไงเนี่ย ไอ้อันเนี้ยมันมองเป็นมวลก้อนเดียวกัน10กิโลได้ใช่ป่ะ แต่ว่ามวลก้อนนี้มันต้องแยกเป็น A B เงี้ยเราจะเขียนยังไงวะ เขียนไงดี ผมเขียนอย่างนี้นะลองดูตามไปนะว่ารู้เรื่องไหมนะ ผมเขียนอย่างนี้จะรู้จะเข้าใจไหมเนี่ย M A U A 2ลบ U A 1บวกกับ M B U B 2ลบ U B 1เท่ากับ0อันนี้เก็ตไหม เก็ตไหม ก็คือเหมือนมองเป็นสองก้อนนั่นแหละแต่ว่า พลังงานของแต่ละก้อนน่ะที่ต่างกันตอนต้นกับตอนสุดท้ายเป็นเท่าไหร่อ่ะ นึกออกไหมมันก็เป็น U 2ลบ U 1นั่นแหละเพียงแต่มองสองก้อน โอเคไหมครับ เก็ตไหมเนี่ย ไม่เก็ตบอกนะครับจะได้นึกอ่ะเพราะฉะนั้นสมดุลพลังงานจะเป็นอย่างนี้นะหน้าที่เราก็คือเราต้องหา delta U ใช่ป่ะ เหล็กมีค่า U ให้เปิดไหมตาราง thermo มีป่ะ มีแบบไอน้ำมีแบบแอมโมเนียมีแบบสาร ทำความเย็นไม่มีนะ พอไม่มีก็ต้องเอาค่าความร้อนจำเพาะมาช่วยใช่ป่ะ delta U ของของแข็งของเหลวเท่ากับเท่าไหร่ครับ สำหรับ ของแข็ง ของเหลว ของเหลวในที่นี้คือของเหลวอัดตัวนะครับสำหรับของแข็งของเหลวครับ เรารู้ว่า delta U ใช่ไหมเท่ากับ ค่าความร้อนจำเพาะคูณกับ delta T ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น delta U ก็เท่ากับถ้าสมมุติ C คงที่ก็ delta U เท่ากับ C delta T ใช่ป่ะ ถูกไหม ถ้าสมมุติ C คงที่ ก็จะได้ U 2ลบ U 1เท่ากับ C delta T เพราะฉะนั้นสมดุล ผมทดเลขเปลืองมากเลยว่ะจะหมดหน้าแล้ว เพราะฉะนั้น จะได้สมดุลพลังงานเนาะ จะได้สมดุลพลังงานเป็น M A C ของ steel ใช่ป่ะ แล้วก็คูณกับ T A 2ลบ T A 1จริงๆ T A 2มันก็ไม่ต้องเขียน T A 2ก็ได้นะ เพราะมันเป็น T 2ตัวเดียวเนาะ ถูกป่ะ A 2กับ B 2มันเป็นเลขเดียวกันแหละ อีกเทอมหนึ่งกลายเป็นอะไรครับ M ของก้อน B ใช่ไหม คูณอยู่กับค่า C ของเหล็กใช่ไหม แล้วก็คูณกับ T 2ลบ T B 1เท่ากับ0โอเคไหม ดูมีอนาคตไหม มวลเหล็กให้มายัง ให้มาแล้วใช่ไหมมวลเหล็ก2ก้อนค่า C เหล็กเดี๋ยวไปเปิดดูตารางเอาว่าเหล็กมีค่า ความร้อนเฉพาะเท่าไหร่เดลต้า T อ่ะ TA 1บอกมาไหม TA 2บอกมาไหมเพราะฉะนั้นเหลืออันโนนตัวเดียวคือ อุณหภูมิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุณหภูมิจะแก้ออกใช่ไหม จบไปหนึ่งข้อแล้วนะ เหลือ entropy ใช่ไหม entropy นี่หาจากไหนนะครับ การเปลี่ยนแปลง entropy ระหว่างสองสภาวะนะครับ เดี๋ยวนะเอาทีละเรื่องอันนี้สมดุลพลังงานใช่ไหม แล้วก็การเปลี่ยนแปลง entropy ระหว่างสองสภาวะใช่ป่ะ S 2ลบ S 1อ่ะ ถ้าเราแยกดูเป็นทีละก้อนอ่ะ เขียนยังไงครับ ก็เป็น M ของก้อน A ใช่ไหม ใช่ป่ะแล้วก็คูณกับ SA จังหวะที่2ลบ SA จังหวะที่1ใช่ป่ะ ถูกไหม บวกกับของก้อน B ก็ SB 2ลบกับ SB จังหวะที่1ใช่ป่ะ อันนี้เข้าใจไหมครับ ใช่ไหมมันก็เป็นเดลต้า S ของแต่ละก้อนนั่นแหละ นึกออกไหมครับ แล้วทำไงต่อ สำหรับ ของแข็ง และของเหลว เรารู้ว่า เดลต้า S หาจากไหนนะ ผมเขียนมันดูจะใกล้เคียงกันเกินไปนะเนี่ย ไอ้ข้างซ้ายตรงนี้มันเป็น S ตัวใหญ่นะ ส่วนข้างขวานี่เป็น S จำเพาะนะเป็น S ตัวเล็กนะเพราะเราดึงมวลออกมาเนาะ โอเคนะครับ อ่ะเดลต้า S ของของแข็งของเหลวหาจากไหนนะ ไอ้กรอบแดงๆเมื่อกี้ที่ทำที่วงให้ดูครับ ค่า C ใช่ไหม แล้วก็ลอน T 2ส่วน T 1งั้นข้างซ้ายต้องเขียนอย่างนี้ ข้างซ้ายต้องเขียนเป็น S 2ลบ S 1ใช่ไหมเดลต้า S ของของแข็งของเหลวนะ เกิดจาก C ln T 2ส่วน T 1นะครับ เพราะฉะนั้นได้อะไรอ่ะสมการ การเปลี่ยนแปลง entropy ของข้อนี้ เพราะฉะนั้น จะได้ S 2ลบ S 1นะ เท่ากับ M A ใช่ไหมแล้วก็ C ของ steel ใช่ป่ะ คูณอยู่กับ ln ของอะไรครับ T 2ส่วน T A 1ใช่ไหมอันนี้คือเฉพาะก้อนแรกใช่ป่ะ ส่วนการเปลี่ยนแปลง entropy ของก้อนที่2เราก็หาจากอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ ln ของ T 2ส่วนTB 1โอเคไหม ได้ไหมอันนี้คือเส้นทางการทำของเรานะ เดี๋ยวเราก็จะทำตามนี้นะครับ หา T 2จากสมดุลพลังงานก่อน แล้วก็ เอา T 2ไปใส่ในสมการ เดลต้า entropy นะครับ เดี๋ยวก็จะได้ว่าการเปลี่ยนแปลง entropy เป็นเท่าไหร่นะครับ